พระเอกสุดฮ็อตซุ่มกดบัตรคอนเสิร์ต BLACKPINK นี่แหละแฟนบอยลิซ่าตัวจริง เป็นอีกหนึ่งวงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังสำหรับสาวๆวง BLACKPINK ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแฟนคลับระดับพระเอกหนุ่มหล่ออย่างสพล อัศวะมั่นคง หรือหนุ่มเกรท เรียกว่าชื่นชอบ เพราะเป็นคนไทยบวกกับความสดใสน่ารักของสาวลิซ่า แต่แอบได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มเกรทได้บินลั่นฟ้าไปร่วมชมงานแฟนไซน์ของสาวๆวง BLACKPINK ที่เกาหลีเป็นครั้งแรกอีกด้วย ถือว่าเป็นการไปเกาหลีที่มีความสุขและคุ้มค่าแบบสุดๆ ทั้งได้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่สาวและได้เจอสาวๆวง BLACKPINK และเนื่องจากวันที่ 7-8 มกราคม 2023 สี่สาว BLACKPINK กำลังจะมีคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนได้มีการกดบัตรคอนเสิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยล่าสุดเกรท สพลก็เผยว่ากดบัตรคอนเสิร์ตได้ทัน เพื่อนเป็นคนกดให้เพราะบ้านตัวเองนั้นสัญญาณเน็ตไม่ดี กดได้แต่เราก็เงียบ ไม่ได้เอามาโชว์ บัตรที่ราคาพอกับตัวเราไม่แพง ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะเวทีไกลและมาตรฐานคอนเสิร์ตใหญ่มาก